อีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาก็ถึงวันพักผ่อนประจำเดือนของผม พอลงจากเครื่องที่สนามบินปากซันก็พบจำรัดนั่งหน้าแหลมอยู่บนรถจี๊ปเช่นเคย มีอะไรมาฝากมั่งเขาถามผมส่งห่อผ้าขาวซึ่งมีกระป๋องใส่กระดูกสมสิทธิ์ให้จำรัดตีหน้าสงสัยเขย่าแล้วแก้ดู ว้าย เขาร้องเสียงหลงยังกับผู้หญิง อะไรกันนี่ <laughs> กระดูกคนสิผมหัวลอกกากตรงหัวกะโหลกซะด้วยนะเว้ยจำรัดรีบยัดเยียดคืนให้เล่นบ้าๆเอามาทำไมผมชี้แจงให้ฟังเขาพยักหน้ารับช้าๆ คนเราตายแล้วเหลือแค่นี้เองอะไรก็เอาไปไม่ได้สักอย่างถึงว่าสิไอ้พวกเศษมนุษย์มันจะโกงกินไปถึงไหนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ก้าวจบผมก็ก้าวขึ้นรถจะไปไหนช่วยส่งที่ท่าข้ามหน่อยสิสาวิตรีอยู่บ้านผู้กองการุณคนเดียวรีบกุลีกุจอออกมาต้อนรับ ผมส่งหอกกระดูกพี่ชายให้เธอพลางบอกว่า สิ่งที่คุณต้องการเธอรับมาถือไว้แล้วมองดูอย่างฉงนครั้นพอนึกขึ้นได้ก็กอดไว้แนบอกน้ำตาคลอเบ้า ขอบคุณมากค่ะเธอพูดเสียงเครือฉันรบกวนคุณทำให้ลำบากอย่าพูดอย่างนั้นสิครับเพื่อคนที่ผมรักยินดีรับใช้เสมอครับ เธอหลบตาลงต่ำพลางวางห่อผ้าลงกับโต๊ะแล้วแก้ออกดูเห็นกระป๋องเบียร์จึงถาม จะไปหาซื้อกดได้ที่ไหนคะมีขายที่เวียงจันทร์กับหนองคายครับอยากเที่ยวเวียงจันทร์จังเลยไม่เคยเห็นค่ะไปกับผมวันนี้ก็ได้นะต้องใช้หนังสือผ่านทางอะไรไหมคะผมจัดการให้ด่านทั้งสองฝั่งรู้จักกันดีครับเดี๋ยวแวะบอกพี่การุณให้ทราบก่อนนะคะคุณไปแต่งตัวเถอะเดี๋ยวผมไปบอกเอง เมื่อผมพาสาวิตรีไปขึ้นเครื่องมินุรันที่สนามบินปากซันสิบเอกซาแบลนนายของจำรัดก็วาดลวดลายทันที สุภาพสตรีผู้นี้จะไปไหนหรือรู้ไหมเธอเป็นใครผมใช้ชั้นเชิงพวกไอ้กันนี้ต้องแหกตาสมั่งมันจ้องมองเธอเขม็ง ใครล่ะผมทำเอียงเข้าไปกระซิบ ลูกสาวในพลคนสำคัญของเราเอางั้นเหรอซาแบรนชักหน้าเสียเธอจะไปหาพ่อเธอที่เวียงจันทร์เชิญตามสบายในสนามบินซึ่งจำหลัดเป็นล่ามประจำเปื่อยสนิท บนเครื่องบินเที่ยวนั้นสาวิตรีจึงได้ที่นั่งสำหรับแขกพิเศษตกบ่ายหน่อยเราก็มาถึงเวียงจันทร์ ร้อยเอกไซมอนแถเข้ามาหาบ้าง ใครนะธนาลูกสาวรัฐมนตรีลาวผมว่าเข้านั่นแนะนำอ้วนหน่อยสิโอเคแต่ห้ามจีบนะทำไมพ่อเธอยิงเป้าทหารที่มาตุกติกไปสี่สิบเก้าคนแล้วไซมอนทำคอย่นสวยอย่างนี้อ้วยยอมตายเป็นคนที่ห้าสิบว่ะขอยืมรถผู้กองบริการเธอหน่อยครับผมฉวยโอกาสพวกเผ่าชอกีต้องให้บทเรียนกันสักหน่อยตามสบายแต่ต้องมารับอัวห้าโมงเย็นนะผมห่อรถเข้าเมืองพาสาวิตรีไปซื้อโกดแล้ววนเวียนไปชมสถานที่ต่างๆจนทั่วเมืองพอจวนได้เวลานัดไซมอนเอารถไปคืนผมจึงส่งเธอเข้าพักที่บังกะโลของศาลากกตาลและบึงกับสนามบินพบพ่อยอดชายนายไซมอนรออยู่แล้ว แม่สาวยวนถามถึงลืออยู่ทุกบ่อยเลยเขาบอกผมขณะก้าวขึ้นรถอย่าบอกนะครับว่าผมมาโอ้โกหกไม่เป็นตอแหลชิบหายผมคิดในใจผมเลี้ยงเหล้ามื้อหนึ่งเอาโอเค เราสองคนเข้าไปเป็นส่วนประกอบของร้านอาหารคองคอร์ดซึ่งดำเนินงานโดยชาวฝรั่งเศสอยู่ไม่ห่างจากโรงแรมเศรษฐาธิราชมากนัก เต็มที่นะครับผมเลี้ยงไม่อั้นโอ้เลี้ยงข้าวเองไซมอนใจป้ำเหมือนกันผมต้องไปกินข้าวกับลูกสาวรัฐมนตรีเรานั่งดื่มกันอยู่พักใหญ่ผมจึงบอกเขาผู้กองจะไปไหนต่อไหมเขาสั่นหัวโนเดี๋ยวกลับโรงแรมทำไมยืมรถใช้สักสองสามชั่วโมงสิ ไซมอนคิดอยู่ครู่ก็พยักหน้าตกลงแต่ต้องมารับอัวไปส่งสนามบินหกโมงเช้านะพักที่ไหนครับเศรษฐาธิราช เมื่อเห็นผมกระสับกระส่ายก็รู้ใจไซมอนจึงไล่ผมออกไปโดยบอกว่าเขาจะกลับโรงแรมเอง ผมรีบบึ่งรถกลับมาหาสาวิตรีแล้วถือโอกาสสั่งบ่อยที่ร้านอาหารศาลากกตาลนำอาหารกับแชมเปญให้ไปส่งที่บังกะโล คุณธนาพักที่ไหนคะเธอถามเมื่อบ่อยกลับออกไปแล้วก็ที่นี่ไงครับผมตีหน้าตายตอบน่าเกลียดเราไม่ได้เป็นอะไรกันก็เป็นซะสิครับผมตื้อเอาง่ายๆเธอค้อนขวับพูดว่าแต่ได้ ผมเอื้อมมือไปกุมมือเธอไว้ผมรักคุณเธอก้มหน้าแต่ไม่ยักกระดึงมือกลับแฮะเร็วเกินไปค่ะความรักไม่ต้องการเวลาว่าแล้วก็โอบเธอซะด้วยความชำนาญอุ๊ยอย่าค่ะเธอเบี่ยงตัวหลบทานอาหารกันดีกว่า รายนี้เห็นท่าจะยากผมคิดในใจเท่าที่ดูรูปการเห็นต้องใช้เวลาฝนหัวคิวกันนานแน่จึงซัดแชมเปญปลุกใจคนเดียวเกือบหมดขวด ไปเที่ยวเวียงราตรีไหมครับผมชวนเมื่ออิ่มกันแล้วมีอะไรเหรอคะฟังดนตรีเต้นรำฉันมีแค่ชุดไว้ทุกข์นะคะแต่งยังไงก็ได้ครับ เธอขอตัวเข้าห้องนอนเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าผมจึงถือโอกาสตามเข้าไปกอดเอาดื้อๆและไม่ยอมให้จมูกอยู่นิ่ง รักคุณเหลือเกินไม่ค่ะเธอผลักรักจริงอย่าทำลายสิคะจะทรมานผมถึงไหนเนี่ย ฝ่ามือเธอกระทบหน้าผมดังฉาดเมื่อผมอุ้มเธอไปวางบนเตียงอย่านะธนาแค่ตบทีเดียวจะเป็นไรไปผมวางเธอลงบนเตียงแล้วเข้าคลุกวงในถ้าคุณออกจากงานที่นี่ไปตั้งหลักฐานในกรุงเทพจะไม่ขัดใจเลยแล้วจะไปทำกินอะไรล่ะครับเรามีทุนค่ะทำอะไรก็ได้ ผมชะงักยิ่งกว่าโดนตบอย่านึกว่าเงินซื้อผมได้สิผมยังไม่อยากเป็นแมงดาหรอกเข้าใจผิดค่ะธนาฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นผมมองเธอยังไม่เข้าใจแล้วไง ที่นี่ฉันเสียพี่ชายไปคนหนึ่งแล้วฉันไม่อยากเสียคนรักไปอีกคนเราไม่ถึงคราวก็ไม่ตายหรอกนะคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังบ้างสิคะว่าจะรู้สึกอย่างไรพ่อแม่พี่ตายหมดแล้วถ้าเสียสามีอีกจะทนไหวหรอคะ น้ำตาเธอร่วงพลูเล่นเอาใจอ่อนผมลุกขึ้นเขกหน้าแข้งตัวเองดังโป๊กแล้วพูดว่าผมไปละคุณแต่งตัวเถอะ ก้าวจบผมก็เดินออกมาจากห้อง ระหว่างรอเธออยู่นั้นผมควักบุหรี่ออกมาจุดสูบระงับอารมณ์นี่ผมคงรักเธอจริงจังเข้าแล้วจึงไม่กล้าหักหานเอาเช่นคนอื่น เราเข้ามาในเวียงราตรีพบไซมอนสูสีอยู่กับนักร้องลูกครึ่งยวนผสมฝรั่งเศสหุ่นเซ็กซี่อย่างวายร้ายผมแทบคลั่งใจตายแต่เขาไม่เห็นผม นั่งดื่มแชมเปญอยู่ราวครึ่งชั่วโมงผมก็ชวนเธอไปลีโดไนท์คลับที่นี่เราเต้นรำกัน สามสี่ เพลงเธอชวนผมกลับอ้างว่าเหม็นควันบุหรี่จนทนไม่ไหวเรานั่งรถกินลมอีกสักพักจึงกลับไปบังกะโลผมส่งเธอเข้าห้องนอนไม่กล้าแตะต้องตัวเธออีกเลยเพราะกลัวจะระงับใจไม่อยู่เนื่องจากสถานที่และบรรยากาศมันให้เหลือเกิน รีบเพ่นผุงออกมาได้ก็โดดขึ้นรถห่อกลับบ้านอันเกยว่าเธองัวเงียออกมาเปิดประตูผมลากเธอขึ้นเตียงทันทีไม่ยอมเสียเวลาแม้กระทั่งถอดรองเท้าพอจะเข้าด้ายเข้าเข็มอันเกยว่าก็กระซิบไฟแดงค่ะ ผมเกือบเอาหัวชนฝาตายรีบลุกขึ้นรูดซิปกางเกงคาดเข็มขัดทันทีแล้วจะไปไหนคะโดดน้ำตายโธ่ใจร้อนไปได้ทำไมล่ะนอนลงเถอะค่ะฉันมีวิธีทำให้คุณมีความสุขก็แล้วกัน เธอล้างผมลงนอนซบใบหูเบาๆแล้วปากกับลิ้นของเธอก็เริ่มไต่ไปทั่วเล่นเอาขนลุกไปทั้งตัวสาวยวนนี่ทีเด็ดจริงๆเธอมีวิธีอย่างที่คุยไว้ไม่ผิดเลยแต่เห็นจะเล่าให้ใครฟังไม่ได้เพราะตอนนั้นมันมืดมองเห็นอะไรไม่ถนัดพูดไปก็หาว่าโกหกจริงไหมครับ ค่อยยังชั่วเรื่องมันจุกอกไปนิดหนึ่งแล้วผมก็มารับไซมอนตามนัดเห็นเขาเดินรองุ่นงานอยู่หน้าโรงแรมพอขึ้นรถได้ก็สั่งทันที ส่งอัวที่สนามบินแล้วลื้อกลับไปรับอีตัวในห้องไปส่งบ้านทีนักร้องเมื่อคืนเหรอครับทำไมรู้เมื่อคืนผมพาลูกสาวรัฐมนตรีไปเวียงราตรีเหมือนกันเอ้างั้นเหรอเป็นไงบ้างครับอัวไม่ได้หลับทั้งคืนเลยผู้กองอยู่ห้องเบอร์อะไรพอเขาบอกผมก็เหยียบคันเร่งบึ่งมาสนามบินราวกับรถเหาะไซมอนนั่งหลับตาคองอกแงกยังคนหมดเรี่ยวหมดแรง ผมย้อนกลับมาถึงโรงแรมมองเบอร์หน้าห้องตรงกับที่ไซมอนบอกก็เปิดพัวเข้าไปโดยไม่ได้เคาะแม่เจ้าโวยสาวลูกครึ่งนอนอลังช่างไม่มีอะไรติดกายสักนิดเล่นเอาผมตาสว่างขึ้นมาทันที นอกจากหน้าตาที่ปราศจากการตกแต่งแล้วรูปร่างของเธอหาที่ติไม่ได้เลยผมล็อกประตูถอดเสื้อผ้าออกขึ้นนอนเตียงด้วยหัวใจเต้นตูมตามคงจะสัมผัสไม่เหมือนกันหรือไงไม่รู้เธอปลือตาขึ้นมอง อะไรกันนี่อย่าเอ็ดไปคุณเป็นใครพอบอกว่าผมเป็นใครและจะมาทำอะไรเธอก็ลุกขึ้นพลางบอกรอให้ฉันอาบน้ำก่อนลูกกระเดือกผมเต้นขึ้นลงงั้นอาบด้วยคน ห้องน้ำโรงแรมชั้นหนึ่งมันดีอย่างนี้นี่เองผมเลยอาบซะสองครั้งจึงได้ไปส่งเธอแล้วจึงย้อนกลับมาหาสาวิตรีที่บังกะโลอย่างชนิดตัวเบาหวิวเห็นท้องฟ้าสีเหลืองไปหมด ผมพาสาวิตรีไปกินเฝออันลือชื่อของเวียงจันทร์ที่ตึกแถวหน้าตลาดแลงเธอมองหน้าเมื่อได้ยินผมสั่ง แห้งสองน้ำสามไข่ลวกห้ากาแฟหนึ่งทานหมดเหรอคะของฉันชามเดียวเท่านั้นเอง ผมยักคิ้วแผลบใครจะกินเข้าไปเหลือเธอหัวเราะคิกผมมองด้วยความรักอย่างสุดซึ้งสาวิตรีมีอะไรดีนะทำให้ผมไม่กล้าหักหานเอาตามอำเภอใจคงจะเป็นคู่สร้างคู่สมของผมละมัง กินเสร็จผมก็พาไปถนนริมโขงซื้อสิ้นลาวให้เธอผืนหนึ่งดูถูกอกถูกใจเธอมาก ฉันกลับทางหนองคายสะดวกกว่านะคะเดี๋ยวผมเอารถข้ามไปส่งข้ามแม่น้ำได้ยังไงมีแพขนานยนต์ เมื่อแวะเก็บเสื้อผ้าที่บังกะโลแล้วก็นำรถมาลงแพใกล้กับท่าเดื่อข้ามมาหนองคายเข้าสถานีรถไฟซื้อตั๋วให้เธอสาวิตรียัดกระดาษแผ่นหนึ่งใส่กระเป๋าเสื้อผม ที่อยู่ของฉันค่ะกลับกรุงเทพแล้วไปหานะครับฉันจะคอยคุณคนเดียวลาก่อนครับอย่าลาค่ะเราต้องพบกันอีกผมไม่อยู่ส่งจนรถไฟออกนะไม่เป็นไรค่ะโชคดีครับขอให้พระคุ้มครองคุณนะคะธนาสาวิตรีพูดพร้อมน้ำตาร่วงพลูหักใจซะว่าคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันผมหันกลับขึ้นรถออกมองในกระจกส่องหลังยังเห็นเธอโบกมืออยู่ไหวๆแทบใจอ่อนเลี้ยวรถกลับไปหาเสียแล้วนี่ผมจะรอดชีวิตมาพบเธออีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมขับรถกลับสนามบินวัดไตด้วยความรู้สึกว้าเหวแสงแดดทางฝั่งไทยสว่างสดใสส่วนทางที่ผมกำลังมุ่งหน้าไปนั้นมืดครึ้มฟ้าฉ่ำด้วยเมฆฝนเหมือนชีวิตข้างหน้าซึ่งมืดมนชนิดมองไม่เห็นอนาคต